ประเด็นเรื่องเงินทอนมันมีที่มาแบบนี้เพราะว่าคุณพิธาเนี่ยนอกจากไปลงพื้นที่แล้วเนี่ยนะแกก็มีการไลฟ์ใช่ไหมมีการไลฟ์เรื่องการแก้ฝุ่นพิษอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยนะฮะ แล้วปรากฏว่า ในระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยนะครับ มีใครอะมี หนูหลิ่งอะนะ
อ๋อ
สมบัติบุญงามอนงค์
บกรายจุด
พูดถึงเรื่องว่า งบกลางเนี่ยมัน ไม่มีแล้วเพราะว่ามันมีไว้สำหรับเงินทองเงินทอนอะไรต่างๆเหล่านี้ นะ มันก็เลยกลายเป็นประเด็น ขึ้นมานะ
ครับ
ซึ่งมีทั้งรองทั้งโฆษกรัฐบาลนะครับก็ต้องออกมาชี้แจงนะเมื่อวานเนี่ยคุณชัยวัชรงค์ก็ออกมาชี้แจงว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีข้อมูลไหมอะที่คุณบอกว่ามีเงินทอนอะนะ
อ่า
คือช่วงหนึ่งเนี่ยที่ พิธาเนี่ย ได้ไลฟ์เรื่องของการดับไฟป่าเนี่ยนะครับกับทาง มูลที่กระจกเงาเนี่ยนะครับมูลที่กระจกเงาเขามีพื้นที่ทำงานอยู่ทางภาคเหนือ และมีช่วงหนึ่งนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนักเคลื่อนไหวทางการเมืองมีการพูดคุยกับนายพิธาโดยระบุว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดไม่กล้าประกาศภัยพิบัติเป็นเพราะไม่มีงบเหลือแล้วเพราะงบภัยพิบัติเป็นงบที่ทดลองจ่ายให้กับบริษัทที่รออยู่ งบจังหวัดเป็นเงินทอนดังนั้นพอเกิดภัยพิบัติจริงเลยไม่มีงบเหลือเนี่ยโอ้เรื่องนี้นี่ คือเอาพูดง่ายๆเลยเนี่ย คือกล่าวหากันเลยอะว่ามีเงินทอนอะผู้ว่าถึงพูดเรื่องโอ๊ยไม่มีหรอกเงินทอนเพราะว่างบที่มาเนี่ยไม่ใช่งบซื้อของ
ครับ
เป็นงบจ้างแรงงาน
อ่า
จ้างชาวบ้านที่เขามาช่วยดับไฟกี่คนเป็นรายหัวอะไรประมาณอย่างนั้นเนี่ยเขาก็มีการชี้แจงกันแล้วก็ไม่แต่เฉพาะผู้ว่านะเมื่อวานคุณ ชัยวัชรงค์ใช่ไหม
ครับ
โฆษกรัฐบาลเนี่ยก็ออกมา ชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะครับโดยบอกว่าก็จะมีการตรวจสอบเรื่องนี้นะที่ คุณหนูหลิ่งว่าเนี่ยนะครับว่า ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับที่บอกว่างบบริษัทงบภัยพิบัติเป็นงบทดลองจ่ายให้กับบริษัทที่รออยู่เนี่ย ทดลองจ่ายเรื่องอะไรทำไมต้องเอางบภัยพิบัติไปจ่ายให้กับบริษัทไหนนะจ่ายเป็นเงินเท่าไหร่ บริษัทอะไรรออยู่นะที่บอกว่างบจังหวัดเป็นเงินทอนทอนค่าอะไรทอนให้ใครยอดทั้งหมดเท่าไหร่นะรัฐบาลจะตรวจสอบเรื่องนี้ ถ้ามีหลักฐานส่งมาหน่อย คืออันนี้
ครับ
ต้องพูดแบบกลางๆเลยนะคือไอ้การไปกล่าวหาใครลอยๆอะ ว่ามันงบมันหมดแล้วคำถามคือคุณรู้จากไหนอะ คุณรู้จากไหน
อืม อ่า
ถูกไหม
คุณเป็นเอกสารเลยเหรอ
ว่าที่ไม่ประกาศเพราะ ไม่มีงบเพราะเอางบไปเป็นเงินทดลองจ่ายเงินทอน อันนี้เนี่ย คุณมีหลักฐานไหมเนี่ย คุณสมบัติบุญงามอนงค์ส่งหลักฐานไปให้ โฆษกรัฐบาลเลยถ้ามีหลักฐานอย่าไปพูดลอยๆนะคือเราก็ไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลหรือใครแต่ไปพูดลอยๆแบบเนี้ย
ครับ
มันง่ายไปไง ใช่ไหม หนึ่งเนี่ย เมื่อกี้ผู้ว่าบอกถึงมีงบมีเงินเนี่ยนะ ก็ประกาศไปก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
ไม่มีประโยชน์เพราะว่าเอาเงินไปใช้ไม่ได้มันระเบียบ มันไม่เหมือนน้ำท่วมไม่เหมือนอะไรพวกนี้ แล้วคุณไปบอกเขามีเงินทองเงินทอนถ้าโอเคถ้าแบบเป็นงบซื้อหน้ากากซื้อนู่นซื้อนี่อาจจะสงสัยได้นี่เขาก็อธิบายว่ามันไม่ใช่นะปัญหาคือ
เออ
เราไม่ได้ว่าเข้าข้างใครแต่ว่า เฮ้ยการพูดลอยๆแบบเนี้ย มันง่าย ใช่ไหมแล้วคนก็ใช่พวกกองเชียร์ก็จะใช่ๆๆมีเงินทอนถามคุณมีหลักฐานไหมมีเงินทอนอะไรเนี่ย
อืม เออนั่นสิ
เออเอาไปให้เขาเลยจะได้รู้ว่าใครมันกินเงินภาษีประชาชนไปนะครับ
เออ เออ ฮะ แล้วมันมีอีกเรื่องนะที่คุณพิธาลงไปแล้วก็พูดก็คือเรื่องของ ที่บอกว่างบแก้ปัญหาไฟป่าไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
รองโฆษกก็เลยบอกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยเรื่องเนี้ย รัฐบาลเนี่ยนะฮะจัดงบเพียงพอนะ แล้วอยากให้มองภาพนิดนึงว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหา ไฟป่าเนี่ยแค่เชียงใหม่ที่เดียวนะแต่มันต้องแก้องค์รวมเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้น17จังหวัดภาคเหนือ
อืม อา
นะฮะก็ต้องแก้ทั้งหมดนะฝุ่นควันปีนี้
อืม
ถ้าดูจากตัวเลขนะทางรองโฆษกคุณเกณิกาอุ่นจิตรองโฆษกรัฐบาลเนี่ยนะบอกว่า ถ้าดูจากตัวเลขเนี่ย จริงๆปีนี้เนี่ยจุดฮอตสปอต น้อยกว่าปีที่แล้วด้วยซ้ำไปนะ แล้วถ้าเกิดไปไล่ดูวิธีการแก้ปัญหา ของหน่วยงานแต่ละจังหวัดเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยคุณผู้ชมว่า แต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่ของภาคเหนือเนี่ยนะฮะเขาจะเตรียมการตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปีอ่ะ แล้วเขาจะรู้ว่าประมาณมกรากุมภามีนามันจะเป็นช่วงที่มันเกิดตัวเลข
อืม
PM 2.5 เยอะและจะเกิดปัญหาไฟป่าเยอะมีการเหมือนกับเขาเรียกว่าเผาพื้นที่การเกษตรอะไรเงี้ยเขาแบ่งการทำงานเลยนะพี่ก้อง
อืม อืมอืม
เขาจะแบ่งว่าเดือนมกรากุมภาเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่พื้นที่เกษตรเพราะว่า
อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วงของการเหมือนเผาพื้นที่เพื่อเตรียมทำการเกษตรและพอช่วงมีนาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่อากาศมันจะเริ่มร้อนละ มันจะมีเริ่มเหมือนจุดฮอตสปอตที่มันเกิดขึ้นในป่า พอมีนาปุ๊บเขาจะเริ่มเข้ามาดูพื้นที่ป่า แล้วมันมีอันนึงอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นวิธีการชิงเผาไม่รู้พี่กองคุณผู้ชมเคยได้ยินไหมชิงเผาก่อน
ชิงเผา อืม
ชิงเผาก่อน คืออันนี้เป็นนโยบายอันนึงเลยนะที่เป็นแผนในการที่จะแก้ปัญหาไฟป่าเนี่ยมันมีคนไปถามผู้ว่าเชียงใหม่ด้วยเพราะว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการชิงเผาบางคนบอกไม่อยากให้ทำแต่บางคนบอกมันต้องทำถ้าไม่ทำมันจะเกิดปัญหาไฟป่าหนักกว่านี้ไอ้คำว่าชิงเผาในที่นี้คือว่าไอ้ก่อนที่มันจะเกิดไฟป่าเนี่ย
อืม อืม
ตอนที่ในป่าเนี่ยมันยังมีความชื้นอยู่นะฮะไม่แห้งเท่ากับช่วงมีนาเมษาเนี่ย
อืมๆ
เขาจะมีการเหมือนกับชิงเผาป่าแต่ว่าจะชิงเผาด้วยกันเหมือนกับกันพื้นที่นะ มีเหมือนกับทำแนวกันไฟถามว่าไอ้ชิงเผา
อืม อืมๆ
ชิงเพื่ออะไร ชิงเผาเพื่อไม่ให้มันเกิดเชื้อเพลิงหรือว่าไอ้พวกใบไม้แห้งเนี่ยที่มันอาจจะเกิดเหมือนเป็นจุดฮอตสปอตได้เขาบอกต้องชิงเผาก่อนแต่บางคนก็แย้งบอกว่าเฮ้ยชิงเผาก่อนเนี่ยมันก็เกิดฝุ่น
อาๆ
PM อยู่ดีนะฮะแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยมันต้องทำเอาช่วงเวลาที่ อากาศมันยังไม่แย่มากนักความชื้นยังมีอยู่นะฮะอันนี้เป็นหนึ่งในนโยบายที่ทางผู้ว่าเชียงใหม่เขาก็บอกว่ามันก็ต้องเอามาใช้อ่ะแต่ก็ต้องมีการถกกันอยู่จริงๆแล้วเขาบอกไม่อยากให้เกิดการเผาแม้แต่จุดเดียวเลย
อา อืม อา ครับ อาคืออันนี้มันเป็นเรื่องอะไรเรื่องเทคนิค วิธีการ
เทคนิค
นะซึ่งเขาก็ คนที่ทำงานเนี่ยเขาก็คิดกันภายใต้ประสบการณ์ของเขาแหละนะแน่นอนแต่ละวิธีการมันก็จะมีทั้ง ข้อดีมีประโยชน์และอาจจะมีผลกระทบอย่างเช่นอาชิงเผาเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดการลุกลามตอนหน้าแล้งเพราะเชื้อเพลิงมันหมดแล้วแต่ว่าไอ้ตอนเผาณขณะนั้นมันก็ก่อให้เกิดฝุ่นควันได้
ใช่ใช่ อ่า
ก็ต้องชั่งน้ำหนักกันนะนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าเขาคนทำงานเนี่ย
ใช่ใช่ เออ
เขาอย่างที่นัทบอกอะเขาก็จะมีตารางของเขาอยู่ว่าแต่ละเดือนจะต้องทำอะไร